พระมิ่งพระแม่ฟ้าของเหล่าข้าประชาไทย เฉลิมพระชนสมัย คู่บุญนฤบดี ทรงเมตตาอาทร ราษฎรจึงสุขศรี เสด็จถึงทุกที่ ถิ่นแบรนแค้นแดนพนา แหล่งใดไร้ทำกิน ทรงชูศิลป์ภูมิปัญญา โลกล้วนประจักษ์ตา ศิลปาชีพวิไล ร้อยกลองกราบเบื้องบาท อาศิรวาทถวายชัย น้อมเกล้า น้อมดวงใจ มิ่งแม่ไทย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเสรีจูบุญส่ง ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง กรมประชาสัมพันธ์